เขาตำหวานหน่อยหนึ่งหมึกมันเค็มมันก็เลยตำที่หวานๆ พอเอาบวงมาเด้อเอามือเด้อ
เอามือก็ได้เป็นหยังดอก เอามาแล้วบ่ สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนนะครับผมข้าพเจ้าลุงนภาผู้น้องคำหลาคนเก่าคนเดิมครับพี่น้อง
จะฝากแล้วกินกัน <laughs> ซีม
พาพี่พาน้องมากินนะครับผม
ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนค่ะพอกับอีหลาฟ้าผ่ากินคนลาวสาวบ่พื้นจ้าพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนู ตำซั่วข้าวปุ้นกับเนื้อหนวดหมึกยักษ์ หนวดเดียวนี่ใส่เวลาย่างอยู่2 ชั่วโมงพี่น้อง ซื้อมา2 กิโลกว่าค่ะ380ค่ะ2 กิโล380
ซั่วข้าวปุ้นมื้อนี้
อันนี้นะฮะ
ตำซั่วข้าวปุ้นพี่น้องแซ่บๆนำกันครับ
หนวดหมึกยักษ์ สูบเลยเฮ้ยเอาคำใหญ่ๆตาสวดเฮ้ยตาสวด
ขออนุญาตด้วยพี่น้อง
กูบอกให้ตาสวดมันเป็นตาตีบเฮ้ย เออสวดสวด <laughs> แขนเด้อ แซ่บบ่เฮ้ย
อืม
ตั้งแต่หนวดอันนี้มันนี่กาม ยาวพอแห้งแล้วจะเบิ่ง ว่าแต่ใส่หมู ผักแกล้มกะสิมีต้นทานตะวันอ่อนมีแรดิชแล้วก็ผักกาด สลัดนิดนึงค่ะ เวลาใส่เวลาย่างประมาณ2 ชั่วโมงกว่าค่ะ
ว่ามันใสเนาะพี่น้องมันหนวดเนี่ย
ต้นทานตะวันอ่อน
ยุบเป็นหน่วยได้พี่น้อง หมักเลยดิด
เข้มๆกับต่ำที่หวานๆยังไงแซ่บเนาะเฮ้ย กัดเข้มๆได้เฮ้ย
แซ่บเนาะ
ต้นทานตะวันอ่อนเฮ้ย
มันมาปรุงนะมันเข้มนะพี่น้องมันเข้มหน้าปลาหมึก
นั่น
อันนี้ก็จะออกสมๆหวานๆนิดจักหน่อยครับพี่น้องเพราะว่า
พอปลาหมึกเขาเข้มแล้วเขาก็ตำใส่กับปลาหมึกจังซี่แหม
แม่น
ตำมันตัดรสกันกับปลาหมึกเข้มค่ะ นกกินใช่
ตัวใหญ่ขนาดพี่น้อง ฮะปาดเนี่ย
ปาดเท่าไหร่เฮ้ย
เบิ่งพี่น้อง
อย่างตอนชั่วโมงอ่ะเฮ้ย
หนวดใหญ่กระดอก มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เขาตาม
นี่ครับเนี่ย ตำซั่วข้าวปุ้นคือแต่ว่าตำหลายอยู่เฮ้ยคือจะเบิดแล้ว แต่คุณหยุมเอาหยุมเอาเฮ้ย แซ่บแฮงบ่เฮ้ย หรือหิวข้าว คือจะมากินข้าวไปแล้วบางนึงน่ะ
มันแซ่บนะ
กุดๆ ดีเฮ้ย ผักกูเฮ้ย
ย่างใหม่ๆ เด้นี่ บ่ได้ซื้อมาจากตลาดนี่
ย่างเอง
เพิ่งย่าง
ทั้งใหม่ทั้งใหม่จ้า
ทั้งใหม่
ทั้งใหม่ทั้งใหม่ เหลือ ทั้งใหม่ทั้งใหม่เฮ้ย
ตลาดไหม
จิบถูกป่ะเฮ้ย เอ้ย แซ่บพี่น้อง ตำซั่วสิเบิดแล้ว นึกว่าผัวสิบ่กินนำ แซ่บ ต้มพันตะวันอ่อนนี่แซ่บ
มันแซ่บเด้
ฮะ กุดๆ ดีเด้อเฮ้ย จัดเนี่ยเฮ้ย วาง เออ จังซี่ละ
ยำกุดๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บคัก
บ่ค่อยหยาบเด้อค่ะ
แม่น
แซ่บเฮ้ย และดิบก็เข้ากัน
ครับ เป็นไงแบบนี้
เฮ้ย จะไปกินพันผักไง ผมม่วงไปกับพี่น้อง ทานตะวันอ่อน กินน้ำให้เบิ่งให้เผ็ด พักเบรกกินน้ำก่อนพี่น้อง เบิ่ง กัดเด้อเฮ้ย
ครับ
เลิศ เลิศ เลิศ
อิ่มพี่น้อง
อิ่มแล้วเพิ่นใส่เอา ใส่เอา ตำมื้อนี้ส้มๆ หวานๆ ค่ะ กินกับปลาหมึกเข้มๆ ครับ
ไปก่อนนะ อิ่มแล้ว
ไปซะ
<coughs> ไปแล้วครับพี่น้อง อิ่มแล้วนะครับ
ไปให้เฮ้ย ครีมยังคือเก่าหรือพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจครีมก็ทักแชทได้คือเก่าค่ะ เบิ่งผัวไปแล้ว ไม่ใส่เสื้อก่อน ต่อให้อีกจักหน่อย เอ้า ครีมอีหล่า ครีมใส่ในเรื่องแก้สิวแก้ฝ้าค่ะ สนใจทักแชทนะคะ ขายคือเก่า โอ้ย ว่าบ่เผ็ดปานใดติ กินไปกินมาบ่เผ็ด แซ่บคัก ต้อมเข้ามาก่อนพี่น้อง ต้อมเข้ามาก่อน ผัวบ่อยู่ละเฮ็ดโลด จัดการ ผัวบ่อยู่ละโมมโลด น่ะ เนาะ เนาะ กินอิ่มแล้วก็นอน จบ ขนาดอย่างมัน หนวดหมึกยักษ์ ปิ้งเอง ไหม้แหน่จักหน่อย แซ่บ กินเบิดเด้อมื้อนี้เด้อ กินเบิดจ้ามื้อนี้ แซ่บ แซ่บอีหลี แซ่บ เอ้ย ขออภัยเด้อค่ะ มันฮ้อน ก็เลยใส่เสื้อจั่งซี้ นัว แซ่บ โอเค ไปแล้ว กินได้ ไข่ขึ้นอื้อลึงอื้อลึงมาแต่หมูแม่มั่ง กินเท่าไรแฮ่งอ้วน อ้วนเท่าไรแฮ่งกิน สั่งครับ โอเคจ้ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้อีหล้าลาไปแล้วนะจ๊ะเนาะ กินเบิดครับ ยังหมึกหน่อยหนึ่ง เอาไว้กินหลังไมค์ค่ะ หลังปิดกล้อง สำหรับมื้อนี้อีหล้าลาแล้วจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย พ้อกันมื้อใหม่ สนใจครีมทักแชทได้คือเก่าจ้า บ๊ายบาย โอ๊ย